มาครับช่วงเย็นๆครับขอมาปล่อยม้าลายสักตัวหนึ่งนะครับเป็นม้าลาย หางขาดครับ <laughs> หางไม่มีนะครับม้าลายหางขาดตัวนี้เป็น ขนาดประมาณ BG 13 นะครับตัวเล็กๆครับเป็นรอกโลหะครับสปูลยังสวยอยู่นะครับ แต่จะบอกว่าตัวนี้ผมจะขายเป็นผมจะปล่อยเป็นอะไหล่นะครับ ปล่อยให้นะเอาไปทำเป็นอะไหล่กันนะครับนี่ใครมีรอกรุ่นนี้แล้วต้องการอะไหล่เอาไปเลยครับ นี่คือภาระความเสี่ยงของพ่อค้านะครับ ที่จะต้องเจอ กับรอกว่าสภาพมันสวยๆแล้ว พอดีว่ากันกลับตัวเนี้ยมันติด แล้วผมไปบิดมันหักเลยทีนี้มันก็เดินหน้าได้อย่างเดียว ถอยหลังไม่ได้ นี่ครับ มันเดินหน้าได้ทางเดียวอย่างเดียวนะครับนี่ มันถอยหลังไม่ได้มันก็เลยเป็นม้าลายพิการ นี่ครับแขนปรับ พับได้เอาแขนไปทำอะไรได้สปูลไปทำอะไรได้ฝาทำอะไรได้กว้านไปทำอะไรได้ทำตัวทำได้หมดเฟืองได้หมดครับ ถ้าใช้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ ก็เอาไปใช้ได้นี่ ครับ เอาไปใช้ ตกปลาเล็กได้แต่ สำหรับผมมันไม่สมบูรณ์แล้วเพราะว่าการกลับมันหักไปจะ ปล่อยไปเป็นรอกที่นั่นก็เดี๋ยวมันจะดูไม่ดี ก็เลยปล่อยเป็นรอกอะไหล่ไปนะครับ ขอนะที่รับสภาพ กับรอกตัวนี้ได้นะครับนี่ดูสปูน สปูนครับนี่ ดูแขนกว้านไม่มีสนิมเลยนะครับ สนิมยังไม่มีเลย แขน หมุนใหม่ๆ ไม่มีขี้เกลือเลยนะครับ เสียดายตรงที่มันเนี่ยนะคือความ เสี่ยงของพ่อค้าเนี่ยครับที่ว่า จะต้องเจอกับสภาพนี้มันเป็นปกติธรรมดาครับผมรับได้อยู่แล้วแต่นานาที่คิดว่านานาหาเอง และนานา คิดว่าดูเปรียบเทียบกับราคาประมูลแล้วนะลองประมูลมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย มันจะบางทีเราก็ต้องรับความเสี่ยงมาด้วยนะครับต้องทำใจนิดนึงเนี่ย มันก็แต่มันก็ยังออกตัวได้ไปพอเป็นอะไรแต่ตอนนี้รับประกันขาดทุนแน่นอนครับ <laughs> จับมาเกือบ480เข้าไปแล้วนะนี่ ขาดทุนแน่นอนครับ ขาดทุน แต่ให้นานะเอาไปทำเป็นอะไรกัน ผมจะเก็บไว้เป็นอะไรเองก็ได้นะ แต่เห็นว่ารอกมันยังใช้ได้ก็เลยบอกเอาไปให้นานะที่เขาแบบ มีประโยชน์มากกว่าผมดีกว่า ผมจะเก็บไว้ทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าทำอะไรผมแยกแล้ว ความใช้ได้มันก็จะ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ถ้าเกิดมันแยกตัวเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดยังขายเป็นตัวเนี่ยนานาที่พอรับได้เขายังเอาไป ตกเล่นได้อยู่เนี่ย ก็เลย มาแพร่มพรรณนาให้ฟัง <laughs> เพราะว่ามันต้องเจอกับความเสี่ยง นี่ครับ ครับตัวนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ด้านบนนะครับ อ่านเอานะครับ อย่าถามนะครับ ขอให้อ่านคอมเมนต์โพสต์ผมด้านบนนะครับ <laughs> เดี๋ยวพอลงราคาไปเท่าไหร่อีก โอ้ย มนุษย์ <laughs> ด้านบนครับอ่านได้เลยครับ